ครับสวัสดีครับพี่บอมครับสวัสดี investor ทุกท่านด้วยครับ
โอเค กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันที่พวกเราสองคนก็
โอเค
นอนน้อย
จริงๆมันก็
นะครับมา
peak week พี่
รัวๆกันเลย โอเคอ่ะคิดนำเสนอเลยครับ
โอเคครับก็คือเอ่อช่วงนี้ก็ข่าวเยอะนะครับเข้ามารายรายวันนะเมื่อวานก็มีเรื่องบาบาด้วยนะพี่เนอะ ที่เคลมว่าแบบเฮ้ยของเขาดีกว่าอีกอ่ะ อืม โอเคครับก็วันนี้นะผมเอางบตัวตัวหุ้นหุ้นใหญ่นะครับในกลุ่ม tech เนี่ยมามาฝากกันทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะครับตัวแรกเนี่ยพาไปดู ASML ก่อน นะครับตัวนี้ประกาศเมื่อประมาณบ่ายๆเมื่อวานนี้นะครับไตรมาสที่สามเนี่ยไตรมาสที่แล้วเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีนะครับที่หุ้นลงมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อวานเนี้ยเขาก็เอาคืนได้หมดนะหมายถึงตัวผลประกอบการนะครับก็ภาพรวมออกมามากกว่าที่คาดนะครับในทุกบรรทัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรายได้กำไรรวมถึงตัว Net Booking เนี่ยนะครับที่เขาคาดแค่ สามจุดห้า billion นะแต่ออกมาจริงเนี่ยประมาณเจ็ด นะครับก็แล้วก็ guidance ในส่วนของ คิว หนึ่ง ปี สองห้าเนี่ยก็ออกมาที่มากกว่าคาดด้วยนะครับทั้งตัว revenue แล้วก็ตัว margin นะครับประเด็นหลักๆเนี่ยนะครับที่ที่เคย concern นะครับว่าสัดส่วนรายได้ของจีนนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับ ภาพซ้ายมือนะครับสัดส่วนรายได้จีนเนี่ยที่เป็นสีเขียวๆข้างบนเนี่ยเขาเคยอยู่ระดับแบบประมาณครึ่งหนึ่งของรายได้ทั้งหมดของเขานะครับไตรมาสที่แล้วเนี่ยมันเหลือเอ่อสี่สิบเจ็ดนะก็ยังเยอะอยู่นะแต่ว่าเขาไกด์ว่าไตรมาสต่อๆไปรวมถึงปีนี้ปีสองห้าเนี่ยมันจะลงมาในระดับที่เป็น normal ครับ normal คือประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็เลยทำให้คนกังวลว่าตลาดกังวลว่าแล้วเขาจะไปหาตรงไหนมาชดเชยล่ะถ้าสัดส่วนรายได้จีนมันลงมานะครับก็ปรากฏว่าไตรมาสสี่เนี่ยลงมาจริงนะครับจาก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบเจ็ด นะครับแต่ว่าที่อื่นขึ้นมาแทนนะครับอ่ะอย่างเป็นอเมริกาเนี่ยขึ้นมานะครับจาก ยี่สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบแปด นะครับแล้วก็ตัวเกาหลีใต้ขึ้นมาจาก สิบห้า เป็นเอ่อยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นก็คือคราวที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ใส่เลขไว้เพราะมันน้อยมากนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดเนี่ยขึ้นมาสิบ นะครับแล้วถ้าเกิดไปดูการเติบโตของแต่ละ ประเทศเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็คือญี่ปุ่นเนี่ยนำมาเลยนะครับ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นอเมริกานะที่ที่ยังอยู่ระดับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะทีนี้มาตีความนิดนึงนะครับว่าตัวเลขพวกนี้เห็นปุ๊บเนี่ย มันมันตีความยังไงได้บ้างนะครับเมื่อเห็นการคอมเมนต์ของทางผู้บริหารนะครับเขาก็บอกว่า เขาเนี่ยมีการส่งเครื่องนะสำหรับตัว High เอ็น เอ อี ยู วี ก็คือเป็นเครื่องที่ล้ำที่สุดนะคือมันคือมันจะมี ดี ยู วี ถูกไหมครับแล้วก็จะมี อี ยู วี ที่เป็น Low เอ็น เอ นะอันนี้เอาไว้ยิงพวกแบบ ต่ำห้านาโนลงมาอะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดจะยิงต่ำสองนาโนเนี่ยนะต่อไปมันจะต้องใช้รุ่นนี้นะครับก็คือเป็นตัว High เอ็น เอ อี ยู วี นะครับ เอ่อรับรู้รายได้ไปแล้วนะครับในช่วงไตรมาสสี่ที่ผ่านมานะสองเครื่องสองระบบนะครับแล้วก็มีการส่งมอบเนี่ยเครื่องที่สามให้ลูกค้าละนะครับคือรับรู้รายได้ไปสองแล้วนะครับส่วนอีกหนึ่งเนี่ยเอ่อเพิ่งส่งมาให้ลูกค้า test นะครับไอตัวสอง สองอันแรกเนี่ยที่รับรู้รายได้เนี่ยอันนี้พอจะคาดการณ์ได้ว่าเป็นใครนะครับหนึ่งคือเป็น Intel นะครับซึ่ง Intel เนี่ยเขาให้เขาส่งระบบให้ทดสอบตั้งแต่ช่วงช่วงต้นปีที่แล้วละนะครับอีกคนนึงเนี่ยจะเป็น ที เอส เอ็ม ซี นะครับซึ่งเขาส่งระบบให้ ที เอส เอ็ม ซี test เนี่ยประมาณ คิว สี่ คิว สาม คิว สี่ นั่นแหละนะครับแล้วก็รับรู้รายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้อีกคนนึงเนี่ยอันนี้ยังเป็นปริศนานะในใน earning call เนี่ยก็มีคนถามเหมือนกันนะครับว่าเอ่อรายที่สามเนี่ยที่ส่งไปเนี่ยเป็นใครนะครับบริษัทไม่ได้ตอบตรงๆนะเขาตอบแค่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่คนที่อยู่ในอเมริกา ตอบแค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหลือสองคนนะครับว่าจะเป็นใครก็คือหนึ่งไต้หวันไหม ที่สั่งเครื่องเพิ่มนะครับหรืออาจจะเป็นญี่ปุ่นไหมหรือจะเป็นเกาหลีใต้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องไปดูกันนะเราเราเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันมันจะเป็นใครนะครับแต่ที่น่าสังเกตเนี่ยคือ ผมอยากให้ดูญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเนี่ยสัดส่วนรายได้เนี่ยของเขาเนี่ยขึ้นมาจากญี่ปุ่นเนี่ยเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตรงเนี้ยอาจจะเป็นไปได้ตาม โครงการของภาครัฐที่เขาร่วมลงทุนกับบริษัทเอกชนนะแปดบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota SoftBank เอ่อ Sony นะครับต่างๆพวกนี้นะครับที่ลงทุนในโครงการ Rapidus อ่ะ เพื่อยกระดับให้ญี่ปุ่นเนี่ยกลายเป็นโรงงานผลิตชิปที่ต่ำแบบต่ำสามนาโนสองนาโนในอนาคตเนี่ยอันเนี้ยก็อาจจะเป็น story ที่ค่อนข้างเอ่อมา support นะในระยะถัดไปนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นนะจากงบของ ASML เมื่อวานหุ้นก็ปรับตัวขึ้นมานะครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่ามาคลายมาคลายความกังวลในส่วนของเอ่อ ต้นน้ำได้บ้างนะครับแต่คงกลับขึ้นไปยากแหละเพราะมันมันเจอ headwind มาเริ่มเลยนะที่ที่เจอ DeepSeek เนี่ยเข้ามานะครับอันนี้ก็เล่าไปตั้งแต่ช่วงวันวันวันอังคารนะครับ โอเคทีนี้มาอีกสามหุ้นนะครับที่เป็นหุ้นสหรัฐบ้างนะครับเมื่อวานนี้ Microsoft Meta Tesla นะออกมาช่วงประมาณตีสี่นะครับเอ่อ Microsoft นะครับ disappoint นะครับทำไม่ได้ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Meta นะครับเอ่อภาพรวมดีกว่าคาดนะครับบวกขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ Tesla เนี่ยงบจริงๆไม่ได้ดีนะครับแต่ว่า เอ่อเนื่องจากว่าคน present เขา present ดีอะนะนะ present ให้คนเชื่อว่าน่าจะดีได้ในอนาคตนะครับอีลอน มัสก์เนี่ยก็ขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่ารายละเอียดเป็นยังไง คนแรกก่อนนะครับ Microsoft Microsoft เนี่ยภาพรวมนะครับซ้ายมือเนี่ยต้องบอกว่า มันส่วนใหญ่มัน beat ก็คือมากกว่าคาดนะคือมันมีหลาย metric มากนะครับหุ้นนอกเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มันมากกว่าคาดนะนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นเอ่อปีงบประมาณของเขานะครับก็คือตรงกับไตรมาสสองปีสองห้านะแต่ว่าก็คือ คิว สี่ ของเรานั่นแหละ นะครับ แล้วก็เขาให้ guidance ด้วยนะครับสำหรับไตรมาสหนึ่งของเรานะก็คือไตรมาสสามของเขานะครับอ่ะภาพรวมดีกว่าคาดนะแต่สิ่งที่ disappoint นะครับคือมันไปมีตำหนิในจุดที่ตลาดอยากเห็นที่สุดนะครับประเด็นคือตรงนี้นะครับคือในส่วนของ Cloud นะ Cloud เนี่ย miss
Azure
ใช่แล้วก็แล้วก็ใช่อ่า Azure Azure นะครับเนี่ยตลาดเนี่ยคือเขาไกด์ให้ตั้งแต่ไตรมาสที่แล้วว่า Azure หรือ Azure เนี่ยจะลงมาโตที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า นะออกมาจริง สามสิบเอ็ด นะครับอันนี้ต่ำกว่าที่คาดไว้อีกแล้วต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้ด้วยนะครับโอเคมัน miss นิดหน่อยอะนะแต่ประเด็นคือตรงนี้คนมันรอพี่ <laughs> นะคือคือรอตั้งแต่สามเดือนที่แล้วอะว่าเฮ้ยไตรมาสเนี้ยมันจะต้องแบบประมาณนี้แหละนะครับแล้วไกด์เนี่ยไกด์อะไตรมาสหน้าเนี่ยที่เขาที่เขาเคยไกด์ว่า
อืม
supply จะดีขึ้นแล้วมันจะกลับมาโตเนี่ยเขาหวังจะเห็นบรรทัดล่างตรงนี้ครับที่ผมไฮไลท์เนี่ยมากที่สุดนะครับกลายเป็นว่าไกด์ว่าไตรมาสหน้าเนี่ยก็จะออกมา สามสิบเอ็ดจุดห้า ครับมันขึ้นมานิดเดียวอะ
อืมอืม
นะคือคือมัน ramp ไม่ได้นะมันต่ำกว่าคาดเนี่ย
พี่ครับแล้ว แล้วในประเด็น
ครับพี่
ในประเด็นที่คนถามที่เราเคยพูดคุยกันมาตลอดเวลาว่าเฮ้ยในรอบนี้หลายคนอยากดูว่ากลางน้ำเนี่ยมีการลดงบ
ครับ
capex spending ไหมเนี่ยเป็นไงบ้าง
โอเคก็ต้องบอกว่าเอ่อในในครั้งนี้นะครับยังไม่ลดนะพี่ยังมีการเพิ่มอยู่อ่ะนี่ครับ CAPEX ขวาล่างนะครับ
อืม
ขวาล่างเนี่ยของเดิมไตรมาสที่แล้วเนี่ยนะเดี๋ยวผมเลื่อนโอเคอยู่ที่อยู่ที่ยี่สิบ billion นะครับแต่ว่าของใหม่เนี่ยอยู่ที่
อืม
ยี่สิบสองจุดหก นะครับ
อืม
ก็เอ่อเขาก็เขาก็ไกด์ให้นะว่าอีกสองไตรมาสที่เหลือเนี่ยระดับก็น่าจะประมาณเนี้ยนะครับประมาณนี้เลยไม่เอ่อไม่ได้ลดนะครับไม่ได้ลด
อืม
CAPEX ก็ยังก็ยังมีการลง CAPEX ไปที่ตัวของ Data Center แล้วก็ Server อยู่นะครับอ่ะแต่ประเด็นประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าพอพ้นจากสองไตรมาสต่อไปเนี่ยนะครับเขาเขาจะเริ่มมีการแบบ
อืม
recomponent ข้างในอ่ะพี่คือของเดิมเนี่ย CapEx เนี่ยเขาไปลงพวก lifelong หรือว่าพวกพวกที่ดินกับพวก Data Center ที่มันแบบกว่าจะ
อืมอันนี้ก็แยกออกมาเลย
generate รายได้มันยาว
อืม
ใช่แต่แต่แต่ของใหม่เนี่ยเขาจะมีการปรับมาเป็นพวก Data Center หรือว่าชิป จี พี ยู ซี พี ยู มากขึ้นละนะครับเพื่อให้มันแบบ relate กับรายได้มากขึ้นน่ะไม่งั้นมัน CAPEX มันกดเกินไปอืมนะครับโอเคทีนี้ของ Microsoft เนี่ยหลักๆเนี่ยนะครับถ้า break down ตาม revenue เนี่ยเขาจะมีสามธุรกิจนะหลักๆนะครับสีเขียวคือพวก Office สามหกห้านะครับแล้วก็พวก LinkedIn ที่เราเคยใช้กันนะครับที่เราใช้กันอยู่นะประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะเป็นพวก Cloud นะประมาณ สี่สิบอ่ะประมาณเท่าๆกันแหละนะครับพวกสามหกห้ากับพวก Business Process เนี่ยกับ Cloud เนี่ยประมาณรวมกันอ่ะสี่สิบ สี่สิบนะครับก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับแล้วก็จะมีพวกฮาร์ดแวร์นะพวก Xbox นะครับพวก Windows ที่เราซื้อไปลงเนี่ยนะครับแล้วก็พวก Search นะที่ Search ใน Bing เนี่ยพวกนี้นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆเนี่ย ต้อง point out มาที่สอง สองกล่องนี้เป็นหลักนะครับสองกล่องนี้เป็นไงนะครับ เดี๋ยวไปดูการเติบโตกันนะ ภาพรวมนะครับของของตัวรายได้กำไรเนี่ยมันมันมัน slow down ลงแหละนะครับ คือรายได้มันโตไม่มันโตช้าเอางี้แล้วกันนะครับ มันโตช้ามันยัง ramp ขึ้นไม่ได้ นะ ทีนี้ใน สาม ธุรกิจที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัวที่โตดีนะก็คือตัวที่ตัวที่มันเร่งขึ้นนะครับ คือตัวที่เป็นพวก Copilot พวก สามหกห้า Office อะไรพวกนี้ดีขึ้นนะครับ ขึ้นมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะส่วนตัว Intelligent Cloud เนี่ยนะครับคือ Azure ก็คือคือเป็นหนึ่งตัวที่อยู่ในนี้นะครับอ่ะมันมันเป็นเส้น ที่ลาดลงนะครับ คือมันแบบ ชะลอตัวลงอ่ะนะของเดิมคุณคุณเคยทำได้ดีกว่านี้แต่ของใหม่คุณทำได้ไม่ดีอ่ะนะครับ ก็ตลาดก็ไม่ชอบนะครับ ทีนี้ตัวที่เป็น สามหกห้า Office เนี่ยที่มันโตขึ้นมาได้เนี่ยนะครับก็มาจาก สอง ฝั่งเลยนะครับ มาจากฝั่งของตัว consumer อย่างเราๆเนี่ยแหละนะครับเนี่ยคน subscription นะครับขึ้นมาเป็น แปดสิบหก ล้านคน นะครับก็โตจากปีที่แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์นะอันนี้คือคน subscription ก็คืออย่างเราๆเลยนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มใหญ่นะครับคือกลุ่ม commercial เนี่ยนะครับก็คือเนี่ยบริษัท subscription เราให้เราให้เราใช้อะ Excel อะไรพวกนี้ นะครับอันนี้ขึ้นมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับก็เขาเห็นสัญญาณที่ดีนะเขาบอกว่าตรงนี้โตมาจากพวก small business นะที่มีการ apply ใช้กับใช้พวกนี้มากขึ้นแล้วนะครับยอมจ่ายแพงขึ้นเพื่อใช้ Copilot นะครับแล้วก็มีการเอาไป adopt ใช้กับพวก frontline office อะนะครับที่มีการใช้ เอ ไอ ในพวกแบบ คนที่อยู่หน้าบ้านอะมากขึ้นนะครับอันนี้คือส่วนแรกนะส่วนแรกไม่มีปัญหานะครับคือโอเคนะครับคือคือเอา เอ ไอ เข้าไป plug in แล้วมันแบบหารายได้ได้มากขึ้นอันนี้โอเคไม่มีประเด็นนะครับไอ้ประเด็นก็คือตัว Azure Azure เนี่ยแหละนะครับที่มัน slow down ลงมาเห็นไหม นะครับแล้วไตรมาสหน้าเนี่ยมันก็น่าจะยังอยู่แถวๆเนี้ยนะมันยังคือมันยังไม่ฟื้นนะครับอันนี้คือเรื่องแรกนะครับ ข้อดีมีไหมมี มีเหมือนกันนะครับคือคนที่ booking เข้ามาขอใช้ตัวตัว cloud เนี่ยเฮ้ยไตรมาสเนี้ยขึ้นมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ year on year นะครับหลักๆเนี่ยมาจาก OpenAI นะครับที่คือ OpenAI เขาเขา run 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 ตัวข้อมูลเขาบน cloud ของ Microsoft นะตรงนี้ก็คือเป็น contract จาก
อืม
OpenAI ที่เข้ามานะครับอ่ะ ทีนี้ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งพี่บอมคือตัวนี้ที่มัน slow down ลงมาเนี่ยหลักๆมันมีสองเรื่องพี่ เรื่องแรกคือ
อืม
ต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลใน Azure เนี่ยมันไม่ใช่ เอ ไอ ทั้งหมดนะครับมันยังมี non เอ ไอ ด้วย นะ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับมันเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ อ่ะ ที่ช่วยขึ้นมาเนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแปลว่าอีกสิบเอ็ดอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะมันคือ non เอ ไอ ซึ่งไอ้ตรงนั้นน่ะมันยังเป็นตัวกดดันอยู่ อ่านะครับไอ้ตัว เอ ไอ เนี่ยไอ้ตัวไอ้ตัว Azure ที่มันเกี่ยวข้องกับ เอ ไอ เนี่ยข้างในเนี่ย break down ลงมาแล้วเนี่ยโอเคมันมันเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสาม point เลยนะครับของ สามสิบเอ็ด เนี่ยนะครับแต่ตัว non non เอ ไอ เนี่ยมัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะก็คือเอาง่ายๆ เอ ไอ มันขึ้นมาแหละแต่ตัว non เอ ไอ เนี่ยมันยังกดอยู่นะครับอันนี้คือเรื่องแรก อีกเรื่องนึงก็คือ CapEx นั่นแหละนะครับก็คือ กลายเป็นว่า CapEx เขาเยอะนะครับแล้ว Data Center หรือว่าอะไรพวกที่เขาสั่งไป supply เนี่ยเขาบอกว่ามันยังติดคอขวดอยู่นะครับเดิมทีเขาคิดว่ามันจะมาช่วงต้นปีนี้แหละนะแต่เขาเขาบอกว่าน่าจะ delay ครับไปเป็นปลายปีแทนนะครับอันนี้คือสิ่งที่ตลาดก็ไม่ชอบเหมือนกันนะก็คือเอาง่ายๆ
อืม
เอ่อ Microsoft เนี่ยเจอ headwind นะครับคือ ปีที่แล้วราคาเท่าไหร่ ปีปัจจุบันราคาใกล้เคียงกันเลย ก็คือมัน sideway มันจะไม่ได้ramp ขึ้นเหมือนชาวบ้านเขาที่เขาทำได้แล้วนะครับ อันนี้คือตัวแรกนะครับ ตัวที่สองนะครับเป็น META นะครับซ้ายมือนะครับเปรียบเทียบแล้วก็ดีกว่าคาดเกือบหมดเลยนะครับเอ่อ META เนี่ยไม่ไม่ค่อยมีตำหนิตำหนิใหญ่จริงๆก็จะเป็น guidance ที่ไม่ค่อยดีในไตรมาสหนึ่งก็คือเรื่องของรายได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนื้อในเนี่ยโอเคเลยนะครับธุรกิจของเขาเนี่ยแบ่งเป็น สอง อันเนาะรายได้หลักๆมาจากการยิงโฆษณานะครับขึ้นมาทำ record high บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับอีกธุรกิจหนึ่งคือ Reality Lab นะครับก็คือ Metaverse นะครับรายได้ก็ขึ้นมานะแต่ยังขาดทุนอยู่นะครับยังขาดทุนเยอะอยู่เลยนะตรงนี้เขาหวังว่าจะเป็นตัวธุรกิจใหม่ที่จะขึ้นมาแทนโฆษณาไงนะครับคือตอนนี้ META เนี่ยเขาเขาพยายามเอาหารายได้จากโฆษณาก็คือ core business เขาเนี่ยมาพัฒนาตัวตัว เอ ไอ ก็คือ Reality Lab เขาแต่ว่ามันยังแบบมันยังมันยังขาดทุนอยู่นะครับมันยังไม่ได้หารายได้ได้มากขนาดนั้นนะครับ CapEx เพิ่มเหมือนกันนะครับ META เนี่ยค่อนข้างประกาศชัดเลยว่าไม่ได้กลัวนะครับเขามองว่า DeepSeek เข้ามาเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำนะเป็นการสะท้อนให้เห็นว่า Open Source เนี่ยมันสำคัญนะครับแล้วตัวใช่
คนจะใช้เยอะขึ้น
มันจะทำให้คนใช้มากขึ้น จะมีความนิยมมากขึ้น แล้วก็ตัวลามะของเขาเนี่ยก็เป็น Open Source อยู่แล้วด้วยนะครับโอเค พวก revenue หรือว่า metric ทางการเงินต่างๆ ก็ record high ทุกบรรทัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น revenue gross margin operating income แล้วก็ตัว อี พี เอส นะครับ ไม่ได้มีประเด็นตรงนี้นะครับ metric สำคัญของของ META คือตรงนี้ครับจำนวนคนที่ใช้เนี่ยนะครับ ตัวตัวคนที่ใช้เป็น active user ต่อวันเนี่ยขึ้นมานะ สามจุดสาม ล้านคน น่าจะพันล้านคน ผมน่าจะผมน่าจะเขียนผิดเป็นพันล้านคนก็เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ revenue เนี่ยต่อคนเนี่ยก็ขึ้นมาเหมือนกันนะหมายถึงแบบว่าการหารายได้ต่อคนที่ใช้แอปเนี่ยนะครับก็ขึ้นมาประมาณ สิบสี่จุดสองห้า ยู เอส ดี นะครับ แล้วตัวที่ผมเคยให้เป็น key highlight จำได้ไหมที่ที่ที่เคย brief ไปเป็น preview นะครับ คือตรงนี้ครับ ปริมาณในการยิง ad เนี่ยเติบโตเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์อันนี้ลดลงนะครับ แต่ราคาต่อ ad เพิ่มขึ้นนะครับ จาก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ดีแค่ไหน ผมจะให้ผมจะกลับพากลับไปดูที่เขาคาดนะ เขาคาดไว้นะครับ หกเปอร์เซ็นต์โทษทีเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ราคาของ ad ที่ยิงที่ยิงแล้วเก็บตังค์ได้เนี่ยคือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ META เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่เขาเอา เอ ไอ มาใช้แล้วหาเงินได้นะครับ คือยิง ad น้อยลง แต่ยิง ad แล้วเก็บเงินได้มากขึ้นนะครับ คือยิงได้แม่นขึ้นนั่นเองนะคือ เอ ไอ ที่เอาไปใช้เนี่ยสามารถไป training ตัวตัวระบบเนี่ยแล้วยิง ad ได้แม่นยำขึ้น จนกระทั่งว่าผู้ประกอบการเนี่ยยินยอมจ่ายนะครับค่า ad ที่สูงขึ้นนะอันนี้คือตัวอย่างที่ทำให้หุ้นเขา all time high ได้
อืม
นะครับไม่เหมือน Microsoft ที่ยังแบบยัง ramp ไม่ได้เหมือนเขานะอันนี้ก็ทำให้หุ้นปรับตัวขึ้นมาครับประมาณ สองเปอร์เซ็นต์นะครับสุดท้ายละนะครับเป็น Tesla เอ่อ Tesla นี่เป็นตัวอย่างของหุ้นที่ miss ทุกอย่าง นะ <laughs> ครับนะ miss ทุกอย่างเลยนะครับ
แต่ guideline ดี
ประเด็นสำคัญคือ gross margin นะครับ
อืม
ใช่ใช่คือต้องบอกว่าเขาเขาขายอนาคตจนจนตลาดเชื่อ นะครับ คือผมยังไม่ได้ดูครบนะนะครับ แต่ที่มันขึ้นมาบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยคือ เอ่อเขาให้ไทม์ไลน์ของการ launch ตัว Full Self Driving เนี่ยหรือว่าตัว Robo Taxi เนี่ยจะมาในช่วง June ปีนี้ นะครับ โดยจะเป็นเป็น scope อยู่ในอยู่ในเมืองออสตินก่อน นะแล้วก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะ ผมตามไม่ทันนะต้องบอกก่อนนะ เพราะว่ามันมันเพิ่งออกมาเองนะ แต่ภาพรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าระมัดระวังหน่อยสำหรับ TESLA เพราะว่า คือ value ไอตัวที่ทำให้ พี อี มันเวอร์เวอร์ในกลุ่ม Mag เซเว่นเนี่ยหลักๆคือ TESLA นะครับที่มันเวอร์ขึ้นมาแล้ว earning มันตามไม่ทันนะแล้วถ้าเกิดไปดูตัว core business เขาเนี่ยนะครับในส่วนของ gross margin นะภาพรวมนะครับผมแยกออกมา สอง อัน gross margin เนี่ยในส่วนของ auto นะครับที่ไม่รวมตัวตัวตัวเครดิตนะเครดิตก็คือตัว ตัวที่มันแบบไปเครดิตคาร์บอนคืนเป็นรายได้อะนะตามตามนโยบายไบเดนนะครับถ้าไม่รวมตัวนั้นด้วยเนี่ย gross margin เนี่ยโอ้ไม่น่าเชื่อนะครับลงมาอีกแล้วนะครับเหลือประมาณ สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับตลาดเนี่ยคาดไว้ประมาณ สิบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะนะตัว margin ของรถเนี่ยออกมาแค่ สิบสาม เองนะครับคือคือมันกลับลงมาอีกแล้วอะนะครับเป็นภาพที่ไม่ค่อยดีนะสำหรับตัว core business นะตัวยอดส่งมอบอะไรต่างๆ แล้วก็ยอดการผลิตรถเนี่ยไตรมาสสี่อันนี้คือรายงานมาช่วงประมาณต้นต้นปีนะครับออกมาก็ต่ำกว่าคาดนะช่วงต้นปีที่ TESLA มันลงมาเยอะๆเนี่ยก็จากประเด็นนี้ด้วย นะครับโอเคก็จากทั้งหมดทั้งมวลนะเออเราเราเราก็ยัง ไม่ได้มีมุมมองที่เปลี่ยนไปนะก็คือต้นน้ำเนี่ยเจอ headwind ชัดเจนมากนะครับ Nvidia เมื่อวานนี้คือแบบเอาง่ายๆมันขึ้นลงวันหนึ่ง ห้าหกเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ปกติแล้วตอนนี้ นะครับแล้วก็ตัวกลางน้ำเนี่ยนะมันจะมีสี่คนเนาะที่เป็นตัวหลักถูกไหมครับเอ่อคนหนึ่งเนี่ย ramp ramp มันต้องรอ delay นะครับประมาณสักหนึ่ง หนึ่งถึงสองไตรมาสละนะครับอีกสามคนที่ยังพอไปได้โอเคมี META ที่ไปได้แล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอลุ้นตัว Google กับตัว Amazon อีกทีหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นก็คือภาพรวมเหมือนเดิมก็คือปีนี้เนี่ยการขึ้นเนี่ยมันจะมีการ rotation จนเรางง นะอย่างวันก่อนก็ไอ้นี่ขึ้นวันสักวันนึงไอ้นี่กลับมาขึ้นอีกนะมันจะสลับสลับไปสลับมานะครับ Key takeaway คือเราต้อง balance port นะครับทั้ง growth แล้วก็ value ให้ดี นะครับ เอ่อตัวที่เราเคยให้ไปก็คือ จี Select เนาะมันก็ยังโอเคอยู่ไม่มีประเด็น นะครับไม่ได้มีประเด็น โอเคเดี๋ยวนะเอากลับขึ้นมาก่อน ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับแต่สำหรับใครที่คิดว่าเอ่ออยากจะมี weight value ขึ้นมาด้วยมือแบบเราอยากจัดขึ้นมาเองอะนะแล้วอยาก weight ขึ้นมาให้มันมากมากขึ้นนะครับ คุณอาจจะลองพิจารณาตัว เอส ซี บี Dow Jones ดูได้นะครับอ่ะเพราะว่า Dow Jones เนี่ยคือต้องบอกว่า Dow Jones เนี่ยเขาจะมีความเป็น sector ที่เป็น value สูง นะครับถ้าเกิดเรามาดูการเคลื่อนไหวของเขาเทียบเทียบกับ NASDAQ นะ หนึ่งปีย้อนหลังเนี่ย โอเค NASDAQ outperform จริงแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดดูช่วงผ่านจากเส้นประตรงนี้ไปอะนะ
เริ่มละ <coughs>
ก็คือปี สองห้า เนี่ย อ่า ใช่ เราจะเห็น curve ที่ชัดเจนว่า เออ value มัน outperform นะนะครับ แล้วตัว NASDAQ มัน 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 flat นะครับ ก็น่าจะบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ศูนย์ ศูนย์ something อะนะ แต่ดาวโจนส์ก็น่าจะ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะตั้งแต่ต้นปีนะครับ ก็อาจจะพิจารณาได้นะนะครับ เพราะว่าตัว sector ของเขาเนี่ยนะครับ ก็ finance ครึ่งประมาณ หนึ่งในสี่ นะครับ แล้วก็จะมี tech ยี่สิบ นะ แต่ tech มันไม่ใช่ tech semi นะ คือมันมีบ้างแหละ แต่มันไม่เยอะ
เป็นแบบ Salesforce อะไรอย่างนั้นนะครับ
นะครับ
อืม
ใช่ Salesforce ก็เป็นกลางน้ำอ่ะที่ที่ที่รอใช้ เอ ไอ ต้นทุนถูกพอดีเลย <laughs> นะครับ
อืม
อ่าแล้วแล้วในนี้จริงๆมี Apple ด้วยนะในในในดาวโจนส์เนี่ย Apple ก็เป็นคนคนที่เขาไม่ค่อยได้ลงทุนใน เอ ไอ เนาะเพราะเขาอาจจะคิดว่าต้นทุนมันแพงถูกไหมเนี่ยเขาก็รอนอนรับสบายๆเลยนะครับอ่ะก็หลักๆก็จะเป็น
อืม
Finance นะมี Healthcare สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะมีพวก Discrete นะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัว Industrial เนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับก็ภาพรวมก็เป็นหุ้น value นะดูหน้าหุ้นหน่อยนะครับหน้าหุ้นก็มี Goldman นะครับ Goldman เอ่อมี United Health นะครับโอเคมี Microsoft แหละนะก็เลี่ยงไม่ได้นะเขาก็อยู่มาเนิ่นนานแล้วดัชนีมันแบบเก่าแก่นะครับแล้วก็มี Home Depot นะครับมี Caterpillar นะก็นี่ก็เป็นตัวรถรถพวกแบบเครื่องจักรหนักเอาไว้ก่อสร้างอะนะ Sherwin Williams นะครับเป็น Chemical นะ Salesforce อย่างที่พี่พี่ปอมเรียนไปเมื่อสักครู่มี Visa นะนี่ก็ขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ Amex เช่นกันนะครับแล้วก็มี McDonald's นะก็ลองดูนะครับเผื่อแบบอยากจะ balance ให้มันกลมกล่อมมากขึ้นนะนอกจากนอกเหนือจากให้เขากอง balance ให้เอง นอกเหนือจากที่ให้กอง balance ให้เองเนี่ยเราอาจจะ balance ด้วยด้วยด้วยการที่เราใส่พวกนี้เข้าไปเพิ่มเติมก็ได้นะครับผม
โอเค ได้ครับ แล้วก็จริงๆ ถ้าเราลองมาดูในฝั่งของตัว valuation นะครับของตัว Dow Jones นะตอนนี้เนี่ยนะครับเมื่อเราเทียบกับค่าเฉลี่ย พี อี band สิบ ปีย้อนหลังเนี่ยของเขาก็จะอยู่บริเวณประมาณ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ เท่านะครับ
ของ
เมื่อเราเปรียบเทียบกับในฝั่งของตัว
พี่บอลพี่บอลจะเอา เอาเอาสไลด์ขึ้นปะใช่ปะ
อ๋อโอเคได้ครับ
มี เออใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวพี่อ่าเดี๋ยวพี่แชร์นะครับเมื่อเทียบกับในฝั่งของตัว NASDAQ นะครับที่ปัจจุบันตอนนี้อยู่บริเวณประมาณสัก ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย growth ก่อนจะเห็นได้ค่อนข้างชัดเลยว่าปีนี้ growth ในฝั่งของตัว value เนี่ยมันเทียบเท่ากับ growth ในฝั่งของตัว growth ละนะครับ gap มันเหลือประมาณเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะจากเดิมมันอยู่ประมาณเกือบเกือบ
อืมครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและเรื่องที่สองคือ valuation นะครับประมาณสัก สิบเก้า กับ ยี่สิบ นะครับเมื่อเทียบกับประมาณ ยี่สิบหก เท่านะครับแล้วก็ที่สำคัญคือการปรับฐานรอบนี้อย่างที่เราเกริ่นไปต้นรายการนะครับว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยสหรัฐอเมริกายังดูได้เปรียบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมองสองมุมมุมหนึ่งเลยคือคนที่ถือ G-Select อยู่เราคิดว่ายังถือต่อถือต่อได้นะครับแต่ถ้าใครอยากจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะขอเวชมาเป็นสองทางเลือกนะครับเมื่อวานนี้เราก็มีการพูดถึงตัว ที ยู Fin แล้ววันนี้เราก็พูดถึงตัว เอส ซี บี Dow Jones นะครับเป็นสองทางเลือกที่ใช้คำว่า valuation ยังถือว่าค่อนข้างถูกกว่ารายหุ้นที่อยู่ใน เอ่อ G Select พอสมควรนะครับแล้วก็จริงๆมันเป็นการ blended ด้วยมันไม่ได้ลงไปใน sector ใด sector หนึ่งนะคำว่า value นี่มันก็อย่างที่คิดพูดไปเมื่อกี้มันเป็นการกระจายตัวนะครับผมเชื่อว่าเอ่อถ้าถามผมนะ ผมว่าอาจจะเล่นไปจนถึงช็อต corporate tax cut อะแล้ว earnings เนี่ยมันจะ deliver ให้เห็นว่าเอ้ยหมูมันโตเท่าไหร่แล้วพอ tax cut ปุ๊บเนี่ยคุณจะสังเกตได้เลยว่าเฮ้ยไอ้หุ้นต่างๆเหล่านี้ซื้อหุ้นคืนไหมปันผลเพิ่มไหมลงทุนเพิ่มไหมแบบนี้คุณรอไตรมาสนั้นน่ะเดี๋ยวค่อยพิจารณาในการ take profit หรือว่าขายทำกำไรตรงนั้นก็ได้นะครับเราก็มองคร่าวๆประมาณนี้นะครับโอเควันนี้ขอบคุณทางคิดมากครับ
โอเคครับพี่บอม สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ